สวัสดีครับ อยู่กับจอห์น Pungpond gamer kung Tv บางทีเสียงอาจจะดังไปหน่อยนะครับก็ต้องขออภัย ด้วยนะครับ นี่ เกมนี้มา เห็นเขาบอกว่า มันคือ เกมเป็นลูกบอลลูกบอลอะไรครับ ใครเคยเล่นก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ เล่นยากที่ไหน เฮ้อ ไม่ มาเร็ว ดุม ดุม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  กระโดดเลื่อนเลื่อนนี่ เฮ้อ แตกเป็นก้อน ดุมดุม เตรียมกระโดดกระโดด โอเคโอเคโอเค ให้ช่วยเอ้ยเอ้ย กระโดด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 จะเป็นกระโดดกระโดดช่วยด้วยเฮ้ยชิบหายแล้ว อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าคือ ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา ดึงดึงดึง เกตบอล โอเค ดึงดึง ดึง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  ดึงดึงดึง อย่าลืม subscribe ช่องผมด้วย มาพูดอะไรตอนนี้เนี่ย ฮึบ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  ฮึบ ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ เละโจ๊กอะ นี่อะไรยากโคตร ด่านที่หนึ่งพอใช้ได้นะ ด่านนี้ใช้ไม่ได้เอื้ออีกแล้ว เปลี่ยนด่านแป๊บ เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน แต่ลองทำลาสุดท้ายดูดิยากแค่ไหน บอกนะแล้วกูเริ่มมากูก็ตายแล้ว ว่าแล้ว ไม่ใช่เราพวกมีฝีมือชัดๆ ไม่เอา ไม่เอา นี่แหละ เหลือแค่3ลูกบอล ถามว่าทำไมผมไม่เก็บแบบขี้เกียจเก็บ แบบนี้แหละ โอเคแบบนั้นแหละไปแบบนั้นแหละ ไปแบบนี้แหละไปแบบนี้แหละไปแบบนี้แหละทุก ไม่ ขอตัด เจฟฟี่อย่าลืมนะอย่ามาลืมดูคลิปฉันด้วย ใครที่ติดตามช่องเจฟฟี่อยู่อย่าลืมติดตามช่องผมอีกรอบหนึ่ง ต้องขออภัยที่ผมพูดซ้ำนะครับ ถ้าใครเบื่อก็ปิดเสียงไปนะครับ โอเค ผมยังจะไม่พูดเลยพอผมพูดปุ๊บผมเสียสมาธิ ดู ผมลองไปมือ เฮีย ไปแม่ ผมจะแคสแค่ 10 นาที ผมแคสแค่ 10 นาทีนะครับ ไม่น่ากลัวว่าผมจะป่วย ผมไม่ป่วยอยู่แล้ว พรุ่งนี้ผมไปทัศนศึกษากับเจฟฟี่ กัปตัน แล้วก็เพื่อนผมที่เป็นยูทูบเบอร์ จึ๊บ โอเค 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 นั่นแหละ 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 ไปบ้านละ หนีไปนอนป่าแล้ว เข้ามาในป่า เชีย ตายตรงนี้ตลอด มึงมาจากไหน เกือบโดนไม่ได้แดก ตึ๊บ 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 กูลืมไป ตึม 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 โดนฟันอย่างจังแตกเลย ตกลงว่านี่มันเป็นแก้วหรือมันเป็นอะไรวะ แตกปุ๊บแม่งเป็นเสียงๆ เอื้อ แบบเนี้ย โอเค ดึง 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 ถ้าผมมีเวลามากกว่านี้ผมจะแค่ 15 นาทีถึง 20 นาที แต่ไม่เอาเพราะผมจะนอนแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมไปทัศนศึกษา ผมต้องรีบนอน รถออก 7 โมง เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเกมวะเนี่ย อีไม่เอาแล้ว นี่ รอบ โอเค รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของผมนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของผม โอเคนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ